ในเคสหลังทำเสร็จทันทีเลยครับเป็นเคสเสริมขมับนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ แทบจะมองไม่ออกเลยนะครับว่า ทำอะไรไป อันนี้คือเป็นเคสหลังทำเสร็จทันทีนะครับของน้องแคตตี้นะครับ สวัสดีครับน้องแคตตี้ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าน้องแคตตี้เดินทางมาจากไหนครับ
จากกาฬสินธุ์เลยค่ะ
กาฬสินธุ์เนาะมาเสริมขมับนี่เดินทางเมื่อตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะกลับเลย
กลับเลย
โอเคนี่เดินทางมาไกลมากนะครับ ตอนนี้คือตั้งใจมาเสริมขมับไม่ทราบมีปัญหาอะไรครับ
ขมับตอบค่ะหนูแก้มสูง
อ๋อ
หน้าขมับมันตอบ
ทำให้ดู ขมับมันเว้าเข้าไปเยอะเนาะ
ใช่ใช่
เคยตัดสินใจอยากจะฉีดหรือพวกไขมันหรือว่าเป็นพวกฟิลเลอร์บ้างไหมครับ
เคยอยากฉีดค่ะแต่ว่าแบบมันคงจะแบบต้องเติมบ่อยอะค่ะก็แบบ โจทย์อันนี้คือตอบโจทย์ที่สุดแล้วคือแบบเสริมแล้วถาวรเลยไม่ต้องฉีดอีก
การเสริมด้วยซิลิโคนที่ขมับเนาะตอนนี้ทาง
ใช่ซิลิโคน
Banana Clinic นะครับก็กำลัง รับเคสนะครับเสริมขมับนะครับเป็นเคสรีวิวนะครับจากราคา 15,900 ครับเหลือเพียง 9,999 บาทณช่วงนี้นะครับปี 2021 นะครับจะเห็นว่าแผลเนี่ยซ่อนอยู่บริเวณไรผมนะครับ ไม่ได้กว้างมากนะครับประมาณ1เซนนะครับแล้วคุณหมอก็ เย็บแผลสวยมากเลยนะครับตอนนี้เราใส่ซิลิโคนไปนะครับจะเห็นยังเห็นรอยบริเวณที่คุณหมอวางซิลิโคนไว้นะครับก็คือบริเวณนี้นะครับที่ยังมีรอยของปากกาอยู่นะครับ เดี๋ยวถามความรู้สึกนิดนึงครับก่อนมาทำนี่ มีความกังวลอะไรไหมเอ่ย
กังวลว่าจะเจ็บมากว่าจะแบบ กลัวขอกลัวว่าแบบนั่นนี้
การผ่าตัดนะเนาะ
ใช่ใช่
แล้วจริงๆการเสริมขมับน่ากลัวอย่างที่คิดไหมเอ่ย
ไม่เลยไม่เจ็บเลยชิวๆมีแค่แบบเสียวๆนิดเดียวแค่นั้นเอง ไม่เจ็บเลยค่ะไม่เจ็บเท่าจมูก
คุณหมอเป็นไงมือเบาไหม
มือเบามากคลินิกสะอาดมากค่ะ
พนักงานเป็นไงบ้างครับที่นี่เป็นกันเองใช่ไหม
พนักงานใจดีทุกคนเลยใช่เป็นกันเอง
โอเคก็เนี่ยจะเห็นว่าขมับนี่เต็มมานะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากทำไปแล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำให้รัดผ้าไว้14วันถึง21วันนะครับแล้วก็จะให้ประคบเย็นนะครับเพราะว่าจะได้ลดอาการ บวมนะครับแล้วก็หลังจากประคบเย็นแล้วก็จะแนะนำให้ประคบอุ่นต่อนะครับในวันที่3นะครับ นี่สวยมากเลยมองแทบไม่ออกเลยนะครับยังไงอยากให้ น้องแคตตี้ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังมองหานะครับคลินิกที่ เสริมขมับนิดนึงครับ
ใครที่อยากเสริมขมับนะคะไม่อยากเติมฟิลเลอร์หรือว่าอยากฉีดไขมันแล้วก็อยากถาวรคือต้องมาเติมเอ้ยต้องเสริมซิลิโคนนะคะที่ Banana Clinic ค่ะ
อันนี้เป็นซิลิโคนไซส์ M นะครับยังไงใครดูคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็สามารถทักมาสอบถามทาง Inbox Fanpage ได้เลยนะครับทาง Banana Clinic ยินดีให้บริการนะครับยังไงขอบคุณน้องแคตตี้มากนะครับวันนี้เดินทางกลับกาฬสินธุ์เลยเนาะจ้าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ